ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงด้วง อ่า ด้วงมะพร้าว
ด้วงสาคู ด้วงมะพร้าว
หรือว่าด้วงสาคูค่ะ อันเดียวกัน ไปเบิ่งกันค่ะวิธีการเลี้ยงเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พาพี่น้องมาพบกับ เอ่อ เจ้าของฟาร์มด้วงมะพร้าวเนาะ
แพรวาฟาร์มนะคะ
พิกัดเราอยู่บ้านเชียงเครือ
อยู่บ้านเชียงเครือ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นเรามีแนวคิดจั่งใดค่ะ จั่งได้มาเลี้ยงด้วง ด้วงบักพร้าว
<laughs> จ้า ตอนแรกก็บ่ได้ว่าจะเลี้ยงดอกจ้า ทีนี้พอดีหมู่เพิ่นเลี้ยง เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลย ไอ้ บอกไปเบิ่งว่า เออ ไปเอามาให้เอื้อยขายแหน่จั่งซี้นะจ้า
ค่ะ
ก็เลยไปเบิ่ง พอดีว่าบัดทีนี้ก็เลยส่งให้เอื้อยเห็น ให้เอื้อยเบิ่ง เอื้อยไปขายของกรุงเทพ
ค่ะ เป็นแม่ค้าตลาดที่รับของ
ของไปส่ง
บ้านเราไปขายกรุงเทพเนาะ
แม่นจ้าแม่นจ้า ขายภาคอีสาน
อืม ค่ะ
ทีนี้เอื้อยก็เลยเกิดความคิด คอกหมูมันว่างพอดีจ้า นี่คอกหมูพ่อ
อ๋ออันนี้แต่ก่อนเป็นคอกหมูเนาะโอ้จ้ะค่ะ
แม่นจ้าเป็นคอกหมูมันว่าง
อืม
เอื้อยเพิ่นก็เลยอยากเฮ็ด หารายได้ให้น้องเฮ็ดนำ เพราะว่าน้องก็ตอนนี้ก็ระว่างงานจ้า
อืม
<laughs> ก็เลี้ยงกัน
อันนี้ให้เบิ่งเบิ่ง ให้เบิ่งนำกันค่ะ
อัน
นี่
อันนี้ก็จะประมาณสามสิบกว่ามื้อจ้า จะได้ด้วง
อ๋อเราเลี้ยงมาแล้วสามสิบกว่ามื้อ
แม่นจ้านี่ล่ะ
อืม
หั้นคัดไซส์ก็สิขายได้เลยจ้าช่วงนี้
ก่อนที่จะเป็นด้วงแบบนี้เนาะ ก่อนที่จะเป็นด้วงแบบนี้เรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ เราก็มีเทคนิคในการเพาะ
ใส่พ่อ อยากเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ เป็นจั่งใดน้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
นี่จ้ะ
เรา เราเอา เบื้องต้นเราเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ เราก็รับ ไอ้ สั่งจากเพิ่น
คู่ละเท่าใดค่ะ ตัวละเท่าใด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
คู่ละแปดบาท ตัวละสี่บาท
อืม
อันนี้ก็จะเป็น เป็น เป็นเอาลง เอาลงกะละมังแล้วจ้ะ
ใส่ ใส่เบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นจั่งใด
เขาสิอยู่ในนี้
อืม
เขาสิอยู่ในใต้บักพร้าว ใต้ เดี๋ยวเปิดอันนี้ใหม่มันแห้ง
อืม
นี่จ้ะ ก็อยู่จั่งซี้ อันนี้มันหลายชุดแล้วมันก็เลยเพลียแหน่จักหน่อยนี่ล่ะจ้ะ
อื
เราก็เอาลงแบบนี้
ม อือ ๆ ๆ
กะละมังละห้าคู่ มันสิได้ด้วงอยู่
อืมกะละมังละห้าคู่
แม่นจ้ะ มันจะได้ด้วงอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดขีดจ้ะต่อกะละมัง
อืมอืม ทั้งเบิดนี่มี เราเลี้ยงจักกะละมังคะนี่
อยู่นี่ว่าจ้ะ ประมาณพันสองจ้ะ
โอ้ อันนี้ข้าวฟัก
นี่จ้ะ
ใส่ข้าวฟักเป็นจั่งใด
ด้วง นี่จ้ะเขาจะอยู่แบบนี้
เอาพี่น้องมาโอ้ มันอยู่ในฝักจักมื้อโดยประมาณ
สี่สิบ สี่สิบมื้อนี่ล่ะจ้ะ
โอ้
แต่ว่าให้ฟักใดที่เขาไอ้ ก่อ ก่อคักคักจั่งซี้ มันจะใช้เวลา
อืม อื
แต่ว่าบ่เกินสี่สิบห้ามื้อ
ม
อันนี้
อืมมันเฮ็ดเองของมันเป็นธรรมชาติของมันเลยแม่นบ่
มันเป็น นี่จ้ะ จ้ะ ตอนนี้เขาเป็นด้วงเป็นนางอยู่นี่
โอ้
ตีน นี่เห็นบ่นะ
อือ ๆๆ ๆ อืม อื บัดนี้มันก็สิเป็นตัว
อันนี้อันนี้กิโลละ กิโลละสองพันกว่าบาทจ้ะ
โอ้ ถ้าเป็นตัวนางสิกิโลละสองพันแต่ถ้าเป็นด้วงแล้วนี่เด้จ้ะ
แม่นจ้ะ จ้ะ เขาเจ้า
โลละ
หน้าฟาร์มก็ร้อย ร้อยแปดสิบจ้ะ แต่ว่าขายส่งขายปลีกก็
อืม
ขายปลีกก็สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยจ้ะ
อืม อาหารเด้ค่ะ อาหารเราเอาอิหยังให้มันกิน
อาหารนี่ก็ ก็มีพวก เอ่อ อิหยังเกาะ กาก กากมันบดไหมจ้ะ กากมันบด แล้วก็อันที่บดอันขาวขาวน่ะ
จ้ะ อันนี้เป็นจั่งใดแหน่อันนี้
เป็น เป็นจั่งซี้ อันนี้ตัวน้อยมัน ตัวใหญ่ตัวน้อยมัน มันอันนี้อยู่ เขาสิขุน
เราใส่ขี้ดินนำบ่นี่
บ่จ้ะมันจะเป็น
อ๋อบ่ได้ใส่ขี้ดิน
เป็นกากมันผสมหัวอาหารไหมจ้ะน้า มันก็เลยเป็นสีนี้
อืม หัวอาหารเราเอาหัวอาหารของ ของมันโดยตรงเลยบ่หรือ
หัวอาหารทางบริษัทจ้ะ
อ๋อ
ทางบริษัท
ก็คือส่งบริษัทโดยตรงเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่า จากบริษัทหัวอาหารเขาจะ จะ คือเวลาด้วงอัดกระป๋องนี่มันจะบ่มีกลิ่นสาบจั่งซี้แหมนะ
อืม คือผลผลิต ผลผลิตของ ของด้วงนี่ เพิ่นเอา ทางบริษัทเพิ่นเอาไปอัดกระป๋องส่งนอกบ่คะ
แม่นจ้ะ ด้วงอัดกระป๋องส่ง
อื ม
ส่งไอ้จีน ส่งทางยุโรปแหมจ้ะ
โอ้ อันนี้คือหยังคะ
อันนี้เป็นอาหารจ้ะ อาหารจากบริษัท อันนี้ก็เป็นน้ำหมัก
มันเป็นน้ำหมัก อัน อันก่อน อันก่อนนั้นหัวอาหารนั่นอิหยังนี่นี่
กากมันจ้ะ
อ๋อ กากมัน
จ้ะ กากมันบด
กากมันบดแล้วก็เอาหัวอาหารลงเนาะ
ผสมน้ำ
แล้วก็ผสมน้ำ
จ้ะ ผสมน้ำ น้ำหมักของเรานี่ล่ะ
เราก็ อ่า เราก็ปั้นปั้นให้มันเข้ากันแม่นบ่
แม่นจ้ะ ก็
อืม
ประมาณสามกิโลนะจ้ะ ต่อกะละมัง
ประมาณสามกิโล
จ้ะ อาหาร
ต่อหนึ่งกะละมัง
แล้วก็บักพร้าวลงจ้ะ
บัดนี้เอาหยังใส่ เอาเปลือกบักพร้าวสด ผู้กับตัวแม่ ใส่เบิ่งจั่งใดตัวผู้ตัวแม่บัดนี้เอ้าบอก
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
บอกแหน่
แป๊บหนึ่ง
อืม
นี่จ้ะ
อืมอ๋องวงเรียวๆ
จะเป็นตัวเมียนี่จ้ะ
อืมอืมอืม
ตัวผู้จะเป็นงวงแบบงวงหยักๆแหน่จักหน่อย เป็น เป็น เนี่ยจ้ะ เป็น
ใช่
ปลายงวงเขาจะเป็นตู้ตู้จั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
มันจะมี มันจะต่างกัน
แต่ว่าตัวมันคือกันเลยแม่นบ่มีจุดมีหยังคือกันเลยแม่นบ่
ตัวคือกันจ้ะแม่นจ้ะ
อืมอืมอืม
อืม เห็นบ่
อืม
เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะ นี่ดูลักษณะงวง งวง อันหนึ่งจะงวงเดียว อันหนึ่งจะงวงเป็นแบบเป็นกระพุ่มกำปั๊มแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ
อืม อืม
อืม
โอเค
จ้ะ
อันนี้ตัวผู้ตัวแม่ก็เอามาปล่อยใส่กัน
แม่นจ้ะก็เอามาใส่
มาปล่อยใส่ใน อั่นกะละมัง
กะละมังละห้าคู่
อืม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ตัวหนึ่ง คู่หนึ่งมันจะไข่ได้อยู่สามชุด
สามชุดเนาะ
จั่งซี้แหม แม่นจ้ะ
บัดนี้มันตายบ่บัดนี้หรือจั่งใด
มันก็จะตายไปเอง
อ๋อ ทางนี้สิบมื้อ
แม่นจ้ะมันจะเป็นแบบนี้
อืมนี่สิบมื้อ อู้ สิบมื้อมันสิ
มันใหญ่แล้ว
โอ้
อันนี้เก็บไม่หมด
อันนี้เราบ่ทันออกบ่
อันนี้แต่เก็บออกบ่เบิด
อ๋อ เก็บออกบ่เบิด อันนี้สิบมื้อค่ะนี่
แม่นจ้ะ เพิ่ง
เราก็เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก
แม่นจ้ะ
อืม โอ้ หลายแท้ บัดนี้ก็มาคัดไซซ์อยู่บ่คะบัดนี้
ก็เดี๋ยวเราจะ
ได้คัดไซซ์บ่
บ่คัดน่ะ บ่คัดก็ได้ เอารอรอ
อ๋อเอาไว้นี่เลยว่าติ
รอคัดมื้อที่เราเก็บขาย
อันนี้ขายโลละเท่าใดคะนี่
อันนี้หน้าฟาร์มโลละร้อยแปดสิบจ้ะ แต่ว่า ไอ้
ขายส่ง
ขายส่งแล้วแต่เกรดจ้ะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
อืม แล้วแต่เกรดตัว ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม ป๊าด ตาสะออนคัก เพิ่นเอาไปเฮ็ดอิหยังกินบัดนี้ เอ้า
เพิ่นเอาไปอัด เฮ็ดด้วงอัดกระป๋องจ้ะส่งออก
ด้วงอัดกระป๋อง
แม่นจ้ะ
ส่งออกอย่างเดียวบ่ อยู่ในบ้าน อยู่ในประเทศไทยนี่กินบ่คะ เพิ่นนิยมบริโภคบ่นี่
ก็ กินคือกันจ้ะ เพิ่นจะเอาไปแปรรูปกิน
อืม ตัวใหญ่ดีคัก
ไปผัด ไปทอด
จักโตกิโลคะนี่
ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยกิโลค่ะ
อื ม
แต่
เฉลี่ยแล้วน่าจะถูกตัวละบาทอยู่เดะเนาะ
ก็ประมาณนั้นจ้ะ
อืม อืม ตัวใหญ่ใหญ่
น่าจะ ตัวใหญ่ใหญ่ก็
ตัวละบาท
ต่ำลง อันนี้ก็พอดีส่ง
อืมอืมอืม อืม ส่งเพิ่นส่งประเทศใดแหน่เกาะรึ
บริษัท ก็มีทางจีนทางยุโรปจ้ะ
โอ้ เพิ่นกินจั่งซี้ตั่วหนิเนาะ
แม่นจ้ะ อัดกระป๋องเพิ่นไปเฮ็ดยา
อืมอืม
ทำยาทำอาหารนกอาหารสัตว์
อืม
เป็นโปรตีนนำเดะนี่น่ะ มีแต่โปรตีนนะนี่
โปรตีนสูงเนาะ
แม่นจ้ะ
คือจั่งดักแด้ คือจั่งเรากินดักแด้นี่เนาะ โปรตีนสูง
ปลา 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 ปลาหยัง ปลาแซลมอนสามตัวก็กินอันนี้ตัวหนึ่งก็ได้แล้วโปรตีน
โอ้ ติ
แม่นจ้ะ
นี่ อั่น วิธีการ วิธีการดูแลรักษาเราเฮ็ดจั่งใด เราได้จั่งใดคะ
ก็ ก็เราอัด อัดลงแล้วเราก็ปล่อยไว้ สิบห้ามื้อเราก็มาเปิดเบิ่ง สิบมื้อเราก็มาเปิดเบิ่ง
อ๋อแสดงว่า แสดงว่าก็บ่ยาก
แม่นจ้ะ
บ่ยากกับเพิ่นเนาะ
แม่นเลี้ยงง่าย
ก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย
เลี้ยงง่ายโตไว
อืม
คูลู่ขี้ดี ลุกลุกดิกดิกอยู่นี่
อืม สะออน
จ้ะ
สะออน นี่ บักหลาย
นี่จ้ะ
มี มีแบบนี้จัก เราเลี้ยงรุ่นนี้ได้จักกะละมังคะนี่
รุ่นนี้บ่จ้ะ
ตัวนี้
รุ่นนี้สี่ร้อยจ้ะ
โอ
สี่ร้อยกะละมัง
้
แล้วก็รุ่นจะเป็นรุ่นน้องเขาอีก
อืม อืม
มันจะได้สามชุดไหมนะ
อ
ก็จะเป็นืรุ่นน้องเขาอีก
ม ค่ะ
ขยับขยับขึ้นไปนั่นล่ะ
ป๊าด เบิ่งแหน่ สะออน ไผสนใจที่จะเลี้ยงเด้อค่ะ เป็นอาชีพเสริม รายได้เสริม
คือเลี้ยงแล้วบ่ บ่ต้องกังวลว่าบ่มีหม้องขายบ่มีหม้องส่ง
อืม อืม มีบริษัทเพิ่นมารับถึงที่
แม่นจ้ะ
อืม อืม ได้ดีกว่า อั่น ปลูกข้าว <laughs> ข้าวโล ข้าวโลละหกบาทบ่
<laughs> ข้าวโลละหกบาท
เออเนาะ
ไอ้เหี้ยสะออน
สะออนเนาะ
<laughs> ตก
อืม
ซุมพู้นแฮ่งมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่อยู่ข้างใน
สะออนคัก เป็นตาแซ่บเนาะ
เอาขึ้นสูงบ่เอาเตรียมจะลง
โปรตีนสูง
ลงไอ้เข้าฟักเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จ้ะ
ไปซื้อมาแต่ไสจ้ะนี่ เพิ่นขายจั่งใด อั่น กาก
สั่งเพิ่นจ้ะ
เปลือกบักพร้าว
แล้วแต่เราสิให้เพิ่น
อ๋อ แล้วแต่สิให้ ดีกว่าเพิ่นถิ้มเนาะ
ร้อยสองร้อย แม่นจ้ะร้อยสองร้อยก็ให้ค่าเพิ่นผ่า
อืม แต่ แต่ก่อนนี่เพิ่นก็เอาถิ้มแม่นบ่
แต่ก่อนแต่ก่อนนี่เพิ่นก็เอาไปใส่นาแหน่จั่งซี้นะจ้ะ
บัดนี้เรา บัดนี้เราไปซื้อ อ๋อ
ทีนี้เราก็ไปซื้อเพิ่นก็มีรายได้ของเพิ่นอีกเพิ่มขึ้น
อืมๆๆอยู่ในตลาดกาฬสินธุ์พู้นบ่
แม่นจ้ะ อยู่อยู่ทางบ้านไอ้นาจาน
อ๋อ อืม
จ้ะ
โอ้ ๆ ๆ เพิ่นขายบักพร้าวเนาะแถวนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม ๆ ๆ
ตอนนี้ใช้หัวอาหาร หัวอาหารไอ้ทางบริษัท
อืม
กระสอบละสี่ ไอ้ หกร้อยเก้าสิบแปดบาท
อ๋อ ก็โอเคอยู่ หกร้อยเก้าสิบแปดนี่ได้โดนบ่
จ้ะ ก็ ก็ได้โดนอยู่จ้ะ ได้หลายกะละมังอยู่ ได้เป็นสามสิบสี่สิบกะละมัง
อ๋อ อืม ๆ ๆ แสดงว่าก็ ก็บ่
บ่เปลืองจ้ะ
บ่เปลืองเนาะ
แม่นจ้ะวัตถุดิบมันก็ถูก
บัดนี้มันคือเป็นตามีหนูมีหยังมากินบ่ หรือมีมดอิหยังมาเจาะบ่นี่
บ่มีจ้ะ มีแหน่ก็จะเป็นแมงหวี่นี่ล่ะ
เออ
แมง
อ๋อ
แมงหวี่ แมงไอ้ อันที่มันมักเจาะนำปลาแดกจั่งซี้แหมน้า แมงหนอนแมงม่วง
อ๋อ เป็น ตายบ่บัดนี้หรือจั่งใด
บ่ตายจ้ะ บ่มีผลกระทบ
อ๋อ บ่มีผลกระทบดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม ๆ ๆ ๆ ป๊าด เพิ่นเลี้ยงหลายเด้อค่ะนี่เบิ่งแหน่ เป็นพันกะละมัง อืม ทางนี้ก็แม่น หนึ่งล็อก หนึ่งล็อก นี่ สอง ค่ะ หลาย พู้นสาม ต่อไปพู้นก็แม่นค่ะ อันนี้ นี่ สี่ ห้า ทางนี้แน่นแน่นเลยนี่ ทางนี้เต็มเต็มเลยนี่ ถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงเนาะ เราต้องเตรียมอิหยังแหน่
จ้ะ
ต้อง ต้องซื้อหยังแหน่ เอาง่ายง่ายเริ่มต้น
คือถ้าเริ่มต้นอยากเป็นลูกฟาร์ม อยาก อยากเลี้ยงขายส่งหมู่หนู
อืม อืม
ส่งหมู่ตั๊กนี่ ก็คือแค่ไปซื้อให้ ให้ ให้ลูกฟาร์มไปซื้อเตรียมอาหารเอง แต่ว่าซื้อหัวอาหาร ต้องเอาหัวอาหารทางบริษัทจัดให้เลี้ยงจ้ะ
อืม ค่ะ
ใช้ผสมกับกากมัน กากมันบดจ้ะต้องใช้หัวอาหารทางทางฟาร์ม
กากมันบด กากมันบดเราเอามาแต่ไสบัดนี้ เราสั่งเองจากโรงแป้งบ่หรือจั่งใดอ๋อ
กากมันแม่นจ้ะ
ค่ะ
กากมันบดจากโรงแป้งบ้านใกล้ใกล้บ้านเรา
กากมันบดโลละเท่าใด เพิ่นขายเป็นตันหรือเป็นกิโลหรือจั่งใด
เป็นกิโลจ้ะ กิโลละ กิโลละห้าบาท ตันละห้าร้อยตอนนี้น่าจะขึ้นเป็นตันละหกร้อยจ้ะเพราะว่าน้ำมันมันขึ้น
อืมอืม อืม อ๋อ ๆ ๆ น้ำมันขึ้น
ขนค่าขนส่งเพิ่นก็เลยต้องเพิ่มขึ้น
ก็หนึ่งเตรียมหัวอาหาร สอง อั่น กากมัน
กากมันแล้วก็มะพร้าว
อั่น กากบักพร้า
นี่จ้ะ
อิหยังเกาะเปลือกบักพร้าว
กากบักเปลือกบักพร้าวจั่งซี้จ้ะ
เออสาม
เป็นแห้งก็ได้ เป็นบักพร้าวเปียกก็ได้
อ๋อ บักพร้าวแห้งก็ได้ บักพร้าวสดก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
สามแล้ว สี่
ก็จะมีกะละมัง
กะละมัง
ฝาปิด
อา เดี๋ยวเด้อ อ้าวกะละมังนี่
นี่จ้ะกะละมัง
ๆ กะละมังแบบนี้เนาะค่ะ
กะละมังพร้อมฝาปิด
ใบละยี่สิบ
แม่นจ้ะ
เราไปซื้อเองหรือว่าทางฟาร์มเรา อั่น เตรียมให้
ถ้า ถ้าลูกค้าซื้อเองบ่ได้ก็ คันบ่มีหม้องซื้อ
อา
ก็
ก็เอาอยู่นี่ก็ได้
เตรียมให้ทางฟาร์มมีให้จ้ะ
อ๋อ อืม
มีให้
แต่ว่าก็ต้องจ่ายค่าอันนี้
แม่น ก็ต้องซื้อ แม่นจ้ะ
ชุดละสี่สิบบาทเนาะใบละยี่สิบ
แม่นจ้ะ คือตอนนี้เป็นสมบัติเราเลยอะ
อือ ๆ ๆๆ
เลี้ยงได้ตลอดชีวิตถ้าเราบ่เฮ็ดแตก <laughs>
<laughs> ก็สิใช้ได้โดนอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ อันนี้จะเป็นเจาะรู
เออ
นี่จ้ะ เรา
บ่ค่ะ
นี่เราเราต้องเจาะรู
ต้องเจาะรูให้มันระบายอากาศเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ่อ บัดทีนี้โรงเรือนนั่นแหมค่ะ เบื้องต้นสมมุติว่าพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ด บ่ทันมี อั่น จั่งซี้แหม เฮ็ดจั่งใด เอาไว้นำร่มไม้อิหยังซี้ได้บ่
เอาไว้นำร่มไม้ ย้านได้อยู่จ้ะ หน้าฝนกับหน้า เอ๊ย หน้าหนาวกับหน้าร้อน
โอ
แต่ว่าถ้าหน้าฝนบ่ได้
้
เพราะว่าเวลาฝนตก
อ๋อย้านฝนอันนี้ใส่
น้ำมันจะเข้าอันนี้จ้ะ
อืม ๆ ๆ ๆ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเตรียมโรงเรือนเนาะ
แม่นจ้ะ เตรียมโรงเรือนก่อนจักหน่อย คันเราบ่มีทุนเราก็ค่อยขยับขยายออก
อืมๆ มันมักความชื้นแม่นบ่
แม่นจ้ะ ให้มันชื้น
อืม
จะมีน้ำกินจั่งซี้น่ะนะ
อืม อือ ๆ จั่ง จั่งใหญ่ไวเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ บ่ให้มันแห้ง เราก็คอยเบิ่งว่าบ่ให้ อั่น กะละมังแห้งน้ำ บ่ให้ขาดน้ำ เอาง่ายง่ายให้มันชื้น
แม่น ให้ชื้น
ให้ชื้นไว้มันจั่งใหญ่ไว
แต่ว่าบ่ถึงกับเปียกคัก
อืม
ค่อยมีน้ำกินคือเรานี่ล่ะ ต้อง ต้องเติมกินน้ำ
อืมๆ อันนี้ก็เริ่มแห้งบ่นี่หรือชื้นอยู่อ๋อชื้นอยู่ชื้นอยู่
บ่จ้ะก็ ปกติ
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แม่นจ้ะ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงเขาก็จะลงไปไข่นี่ล่ะจ้ะ
อื
รูเขาจะลงไปไข่อยู่ข้างล่าง
ม อืม
เวลาเขาไข่เสร็จปุ๊บเขาจะขึ้นมาเกาะกันอยู่ข้างบน
เราก็เลือกออก
มาผสมพันธุ์กัน
อืม
จะขึ้นมาอยู่เทิงผิวอันนี้
อือ ๆ ๆ
เขาก็มาผสมพันธุ์กัน ตอนเขาจะไข่เขาก็จะเจาะรูลงไปไข่แบ้บนี้
โอ จะเจาะรูลงไปไข่ใส่อันนี้เลย
แม่นจ้ะ
เบิ่งคือจั่งดินทรายนี่ แต่ว่าบ่แม่นเนาะมันเป็นมันเป็น
บ่แม่นจ้ะเป็นเป็นอาหาร
เป็นแป้ง
อะ แม่นจ้ะ เป็น
เป็นอิหยังเกาะเขาเอิ้น
อ่า กากมันบด
เออกากมัน แล้วก็ผสมหัวอาหารอา
แม่นจ้ะ ผสมอาหารแล้วก็บักพร้าวใส่ส่ำนี้
อืมโปรตีนสูง
จ้ะ
โปรตีนสูง เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายจ้ะ
ประมาณสามร้อยกิโลเนาะส่งบริษัทเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะสามร้อย แม่นจ้ะสาม
แล้วเอ่อ การส่งบริษัทนี่เราส่งเองหรือบริษัทมารับเอาคะ
แต่ก่อนส่งเองจ้ะ ทีนี้เปลี่ยนบริษัทใหม่ก็เลย
อืม โอ้ เปลี่ยนบริษัทใหม่
ทางบริษัทก็เลยตกลงกันว่าจะเอารถ รถ รถ รถห้องเย็นแหมจ้ะ
โอ้ เป็นรถห้องเย็นเลยบ่
แม่นจ้ะ มารับเอาฮอด ฮอดฟาร์มจ้ะ
อ๋อ ๆๆ อืม
อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม บริษัทอยู่ไสคะ อยู่
บริษัทอยู่อยู่กรุงเทพจ้า
กาฬสินธุ์หรืออยู่กรุงเทพ อืม อยู่กรุงเทพเนาะ
จ้า
ถ้าผู้ใดสนใจที่อยากจะเลี้ยงนี่เฮ็ดจั่งใดคะ มีวิธีการจั่งใด
ก็คือติดต่อทางเบอร์
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้า จ้า เบอร์โทร ศูนย์เก้าเก้า
ค่ะ
สามสองสาม สองศูนย์ห้าเก้า
ค่ะ
หรือ อ่า หรือ add add เพจก็ได้จ้า
ค่ะ
เพจ อ่า ขาย ขายปลีกขายส่งด้วงสาคู
อืม
กาฬสินธุ์
อืม
จ้า
ค่ะ เข้าไปเบิ่งในเพจก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ
อืม
คือตอนนี้ก็รับโควตาอยู่เด้อจ้า รับโควตาผู้ใดอยากเลี้ยง อยากเลี้ยงเสริม เป็นอาชีพเสริม เป็นอาชีพหลักก็ขั้นตอนการเลี้ยง ขั้นตอนการเก็บผลผลิตการเข้าฟักพ่อพันธุ์แม่พันธุ์การขายค่ะ
อืม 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 ค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณเจ้าของฟาร์ม แพรวา
แพรวาฟาร์ม
แพรวาฟาร์มเนาะ ค่ะขอบคุณหลาย
จ้า
ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ